เป้าหมายหลักของเทศบาลตำบลปากน้ำ เทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือ คือให้การดูแลอำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชน เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในพื้นที่ จากเหตุการณ์อุทกภัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จังหวัดระนอง เป็นพื้นที่หนึ่ง ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมรุนแรง และมีมูลค่าความเสียหายสูง กระทบกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างประเมินค่ามิได้ รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาน้ำท่วมและความเสียหายที่เกิดขึ้น จึงได้มอบหมายให้กรมโยธาธิการและผังเมือง ทำการศึกษาและออกแบบระบบโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในเขตพื้นที่ชุมชนที่จำเป็นเร่งด่วนของจังหวัดระนอง ซึ่งรวมถึงเทศบาลตำบลปากน้ำ เทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือ และชุมชนต่อเนื่อง สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะน้ำท่วม ในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลปากน้ำ เทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือ และชุมชนต่อเนื่อง เนื่องจากมีปริมาณฝนตกหนักในพื้นที่ ทำให้เกิดสภาพน้ำท่วมขังในพื้นที่ชุมชน ยังเกิดจากปัญหาของระบบระบายน้ำ แต่เป็นเพียงเฉพาะบางพื้นที่ เนื่องจากระบบระบายน้ำมีขนาดและปริมาณไม่เพียงพอ อีกทั้งยังไม่มีอาคารควบคุมตรงจุดปลายของระบบระบายน้ำ ทำให้น้ำจากน้ำทะเลมีระดับน้ำสูงกว่า ไหลย้อนเข้าสู่ระบบระบายน้ำ และทะลักท่วมพื้นที่ชุมชน ประกอบกับอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนสูงในบางช่วงเวลา หากตรงกับช่วงที่มีฝนตกหนักในพื้นที่ จะทำให้การระบายน้ำจากคลองลงสู่ทะเลช้าลง กรมโยธาธิการและผังเมือง ร่วมกับเทศบาลตำบลปากน้ำ เทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือ ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในชุมชน ที่เกิดจากฝนตกในพื้นที่ โดยการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำในแต่ละชุมชน โดยการวางท่อรวบรวมน้ำ จากระบบท่อระบายน้ำในชุมชน พร้อมก่อสร้างสถานีสูบน้ำ เพื่อเร่งระบายน้ำจากพื้นที่ท่วมขังในชุมชน รายละเอียดการดำเนินการมีดังนี้ พื้นที่ระบายน้ำบริเวณซอยท่าเทียบเรือ เทศบาลตำบลปากน้ำ ท่าเทียบเรือเกาะพะยาม พื้นที่ดำเนินการประกอบด้วย บริเวณซอยตรงข้ามท่าเทียบเรือเทศบาลตำบลปากน้ำ ปรับปรุงยกระดับถนนบริเวณซอยตรงข้ามท่าเทียบเรือเทศบาลตำบลปากน้ำ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร จากบริเวณปากซอยถึงกลางซอย พื้นที่ระบายน้ำ ถนนซอยอนามัยปากคลอง พื้นที่ดำเนินการประกอบด้วย หมู่หนึ่ง เทศบาลตำบลปากน้ำท่าเรือ และหมู่หนึ่ง เทศบาลตำบลปากน้ำ ก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กชนิดท่อเหลี่ยม ขนาดกว้าง หนึ่งเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ใต้ถนนสาครการประมง พร้อมอาคารทิ้งน้ำและเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ ขนาดอัตราการสูบ ศูนย์จุดสองห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จำนวน สอง เครื่อง เพื่อระบายน้ำ เมื่อเกิดน้ำในคลองระนองมีระดับสูง จากบริเวณสามแยกบริษัทเมาโฟลไทยแลนด์จำกัด ถึงบริษัท เค พี บี ซีฟู้ดจำกัด ก่อสร้างท่อระบายน้ำคอนกรีตเสริมเหล็กชนิดท่อเหลี่ยม ขนาดกว้าง หนึ่งเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร สูง หนึ่งเมตร ยี่สิบ เซนติเมตร ใต้ถนนสาครการประมง พร้อมอาคารทิ้งน้ำและเครื่องสูบน้ำเคลื่อนที่ ขนาดอัตราการสูบ ศูนย์จุดสองห้า ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที จำนวน สอง เครื่อง เพื่อระบายน้ำ เมื่อเกิดน้ำในคลองระนองมีระดับสูง จากบริเวณสามแยกบริษัทเมาโฟลไทยแลนด์จำกัด ถึงแพปลาเจยา